เนี่ยพี่อะพี่เข้ามาเลยพี่รออยู่
เอามันมัน
แมงกะพรุนเที่ยงคืน
ชีวิตแม่งกับคุณเที่ยงคืน
ชื่อแมงกะพรุน คืน
ป่ะป่ะป่ะเข้ารอ
ถ้าเขาถามว่า
ที่หนึ่งในรถเพื่อเริ่มเล่น
ชื่อแบบอะไรพี่
ฮะ
ไปขี่มาพี่พี่ถ้าพี่เป็นผู้คุมแล้วผมจะผมจะกดพี่หมดแม็กเลยไม่ต้องกลัวผมรักพี่มาก
แบบนี้มีคนเล่นอยู่แค่หนึ่งสองสามสี่คนเองอ่ะเฮ้ย
พี่แต่แต่ถ้าแบบถ้าเป็นภาพรวมพี่มันเล่นประมาณสักสองร้อยคนพี่ต่อสามร้อยพี่เพราะว่ามันเป็นแบบที่ไม่ได้ดังเลยขนาด
อ๋อเป็นแบบแนวผีที่ไม่ได้ดัง แต่ดูดูทรงแล้วก็น่าจะรู้แล้วแหละ
เจอกูกวาเที่ยงคืนเข้าไปอ่ะเละแน่นอน
ว่ามันเราเคยเล่นประมาณเนี้ยเยอะแล้วแหละถ้าไม่ใช่ว่าเจอผีก็คือ วิ่งหนีคนเนี่ยแหละแต่แบบให้วิ่งหนีอ่ะให้วิ่งวนเหมือนที่เราเคยเล่นอ่ะจำได้ปะเป็นนู่นเป็นนี่แล้วก็วิ่งหนีไปวิ่งหนีมานั่นแหละแบบนั้นแหละ
พี่จำพี่จำไอ้ซูเชฟคนนั้นได้ไหมพี่ ครับไม่เราเราจะหนีหรือเรียกเชฟมากูเรียกเชฟมาเลยครับเชฟตบหัวโดนตายจะรั่วไอ้เหี้ยเนี่ย
ตอนนี้สอนให้รู้ว่า
พี่จำตอนที่เราเล่นซูชิ
เชฟคือไซตามะอย่าห้าวไอ้น้อง
จำไอ้เหี้ยแม่งตั้งทำซูชิอยู่ดีอะเชฟแม่งขอออกไปนอกร้านอะไอ้เหี้ยเชฟแม่งวางมาตบหัวโจรไอ้เหี้ยกูจะรั่วเลย
หลายคนหายไป
พี่พี่กินเชฟเชฟก็ถามแบบพี่เชฟอะ
จริง
เขาบอกว่าเราเราจะร่วมเกมดีไหมเราก็บอกว่าเราอยากไปเพราะว่าเราเป็นเราเป็น สถานีรถไฟตำรวจเราเป็นตำรวจชื่อว่าเกย์ตัวจริง แล้วพี่กิตพูดอะไรนักหนาพี่ ทำไมตัวพี่กิตทำไมตัวพี่กิตมันพูดถึงเลย
ไม่รู้อะไรไม่รู้เนี่ย
เฮ้ยทำไมกูเป็นทำไมนี่กูเฮ้ยเสียใจว่ะ
งงว่ะ
แบบเรื่องมันบอกว่ามันทำงานเรา
ไม่รู้ว่าเอาเป็นว่า เอาเป็นว่าโดยสรุปโดยคร่าวๆก็คือเหมือนว่าต้องไปทำงานนั่นแหละแล้วไปเล่นไปเป็นอะไรพนักงานหรือมั้งดูทรงแล้วอะ
เฮ้ย
น่าจะใช่แหละ
พี่มายันกูมาที่ไหนเนี่ย
พนักงานแหละดูทรงน่าจะให้เราไปเป็นพนักงานครับไม่มีอะไรมากล็อกหน้าจอไม่ได้หรออ๋อล็อกได้ล็อกได้
กด กดกด
เดี๋ยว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 แป๊บนึงนะเกม A E I O U ไอ้ไอ้นั่นทำไมถึงได้พอเปิดมาดูดิ อันนี้คือภาพภาพนี้มันคือแผ่นน้ำตาลใช่ไหมแต่ว่าไอ้ที่เองพาพี่มาเนี่ยมาทำที่เนี่ยมันไม่ใช่นะ
เออผมว่าแปลกๆแบบแปลก
ทำไมต้องมาขายของเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงทำไมต้องมาขายของในพื้นที่แบบแบบนี้วะไม่เข้าใจดูดิแล้วประเด็นคือเข้ามาได้ไงรถอ่ะเองเข้ามาทางไหนอ๋อประตูเนี่ยเหรอบ้า
ใครแม่งพาขี่รถมาว่าไอ้เหี้ยเวทจะรู้ไอ้เหี้ย
โอเคโอเค
เอากูมาทำงาน
โอ้โหจำหน้าได้แล้วคนนี้คือคนสร้างครั้งที่แล้วก็ยังอยู่ครั้งนี้ก็ใช่เกมเดียวกันแบบเดียวกันพี่แกสร้างทุกเกมจริง
จะรู้อ่ะ เกลียดเกลียดอ่ะ
ๆเหมือนเดิมมี
เออ
อาร์ พี จง อาร์พี จี
พี่เขาบัตรเชิญด้วยพี่เขามีบัตรเชิญด้วยไอ้เปิดนาฬิกาพี่เปิดนาฬิกาเดี๋ยว
คุณต้องการซื้อไฟฉายไหมซื้อไปทำไมไม่ต้องซื้อหรอกไม่จำเป็น
เราระดับเราใช้แล้วพวกเราอะเราเป็นระดับเกมแล้ว
เปิดนาฬิกา
ทำมาเป็นอาชีพแล้ว
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เขาบอก
นี่อะไรเนี่ย
ฮะ
เก็บของเหรอเก็บขยะเหรอ
ทำความสะอาดโต๊ะแล้ว
โอเคโต๊ะข้างนอก
มันแดดเขาเล่าเลยพี่ ข้างในดีกว่าพี่ข้างในน่าข้างในก็น่ากลัว
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วพี่กิต
มันมีนี่อีกแล้วจำได้แล้วมันมีห้องน้ำแบบนี้ฉากสุดท้ายมันต้องถามว่าหลบห้องน้ำหรือในร้านรอบนั้นเราตอบในห้องน้ำเราโดนฆ่าตายรอบนี้ต้องตอบในร้านเราจะรอดถ้าแบบอ้างอิงจากแมปเก่าที่เราเคยเล่นนะเออ
มีเกมไหมพี่ ไอ้สภาพที่เราเราไปส่งเราไปส่งใน
รับลูกค้า
หายรั่วจริงนะฮะ
โอเคอันนี้เราไม่มีอะไรมากเราต้องทำงานไปก่อน รอบแรกๆแรกๆคือต้องทำงานไปก่อน
แล้วพี่กิตผมตัวสูง ต้องทำภารกิจที่ตัวต่ำๆพี่ผมตัวสูงเกินมันทำไม่ได้
ก็อย่าปรับแต่งตัวให้สูงเกินเนาะเผลอแวบเดียวมีแมงสาบอยู่ในร้าน
แต่พี่ พี่กิตพี่พี่
เร็วเกินไปเปล่าเมื่อกี้ร้านยังสะอาดอยู่เลยครับ
วัดเกม
อ๋อต้องหยิบสเปรย์ด้วยเหรอเอ๊ะหรือว่าไม่ต้องหยิบปะวะอ๋อนี่ไงสเปรย์สเปรย์นี่นี่ไม่งั้นฉีดไม่ได้ต้องหยิบสเปรย์ก่อน ตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัว เจ็ดตัวโอเคครบ แล้วไงต่อ
ผมไม่เข้าใจว่าคนคนสร้างเกมมันต้องทำ ถ้าถ้า
คือถ้าสมมุติว่าเป็นอย่างนี้จริงนะรอบต่อมา
เป็น
ถ้าเป็นอย่างนี้จริงรอบต่อมารู้เลย
เป็นตำรวจแน่นอน
อ่าใช่น่าจะเป็นตำรวจไม่ก็คนที่รู้เห็นเกี่ยวกับเรื่องเนี้ย ลูกค้าติดบั๊กโอ้โหคนสร้าง โอ้เกมบั๊ก เข้าไปดิ โอ้โหเราจะเล่นผ่านได้ยังไงลูกค้าติดบั๊ก
อ้าว
อ๋อต้องคุยต้องคุยเอาเองอ่าโอเคไม่เป็นไร สวัสดี อ๋อขอขนมรังผึ้งสามอัน อ้าวดีนะที่ว่ามันออกไปคุยกับลูกค้าตรงนั้นได้เลยอะเพราะว่ามันติดบั๊กครับ มันจริงๆมันต้องมาเดินคุยกับเราในร้านนี่แหละแต่มันติดบั๊กไปอยู่ข้างนอก อ่าขอแบบเร็วๆเลยขนมรังผึ้งสามอัน อาตีหยิบเงินมาพี่ทำขนมขนม
ยี่ ไอ้ยี่ยี่สี่ดอลลาร์แล้วกับเท่าไหร่อย่างว่า
ขนมรังผึ้งอ่ะ มันต้องช่วยกันอยู่แล้วเพราะว่ารังผึ้งมันได้ทีละอันเนี่ยมันต้องการสามอัน ทำสามชิ้นนะ ไอ้น้อง เองก็อย่าเดินชนกัน
นะครับ
เอ้ยบอกคำ
ตะปู
โอเค ฮะ อ้าว
พี่ก็เอาไปส่งมันดิพี่พี่ก็ให้ส่งส่งมันพี่เนี่ย
ไม่ได้ ไม่ได้จริง ไม่ได้เอ้า คือไงอ่ะ
จะบอก
อ๋อเรายังไม่ได้
จะบอกแล้วผมต้อง
อ๋อ เก็ตแล้วเก็ตแล้วเก็ตแล้ว อีกทีหนึ่ง ไม่อ้าไม่ได้ เฮ้ย ทำไมไม่ได้วะ ไม่เข้าใจอ่ะ
พี่กินเผา กินเผายัง
เผาแล้วเผาแล้วไม่ได้ว่ะ เออแปลกว่ะทุกคนสงสัยผมว่าเกมผมบั๊ก ลูกค้าอยากได้อะไรเพิ่มไหมครับ ระหว่างรังผึ้งกับหมัดของผม ให้มันเข้าไปอยู่ที่ใบหน้าของลูกค้า หยอกหยอก
โอ้ลูกตา เฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยตำรวจ
ตำรวจจะมาพี่ดูพี่ตกพี่โอ้ยโคตรเลย
เอาชิบหายเตาไฟไหม้ไม่ตำรวจผู้ผิด เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ขอบคุณลูกค้าที่เตือนว่าเตาไฟไหม้แล้วสเปรย์ฉีดยุงเอ้ยไม่ใช่ ถังดับเพลิงอะ
อะไรครับเนี่ยแล้วถังดับเพลิงอยู่ไหนครับน้อง
ไปเลยลูกค้าเร็วๆผมจะต้องรีบดับไฟ เมื่อกี้คือคนร่ำรวยเหรอนะชุดที่เขาใส่คือชุดทองคำเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่อยากจะเชื่อ
ใช่พี่
เอาเฮ้ย ถ้าเราไม่ดับไฟก็ไม่ได้เพราะว่า quest จะไม่ผ่านอ้าวดับไฟไม่ได้อีกเออเจริญพรละ ทำไมเกมมัน bug ตลอดว่าเกมผมเนี่ย โอเคโอเคโอเคได้ละดับไฟได้ละ คนต่อไปมาแน่นอนว่าต้องมีเกี่ยวกับ
ว่าครับ
เนื้อเรื่องว่าแบบเนี่ยจะต้องมีตัวอะไรแน่นอนอะไรเงี้ยมันต้องมาพูดว่ามีคนกำลังแอบมองมีคนกำลังจ้องพวกคุณอยู่อะไรเงี้ย เฮ้ย ตกใจนึกว่าล่องหนสะดุ้งเลยโอ้โห
เยี่ยไปเลยเยี่ย ใครเนี่ยเจ๊เก้งสาวออสเตรเลีย เอเชียดิพี่ พี่กิตเห็นเหมือนผมใช่ไหมแกพี่พี่เห็นเหมือนผมใช่ไหม
อืม
เจอพี่ พี่กิตเอาตังค์เข้าตู้ดิพี่เอาตังค์เข้าตู้เออพี่เอาตังค์เข้าตู้
ประเด็นคือ อ้าวทำไมมันทำไม
มันยังไม่หายดิ
มันบั๊ก
มันยังไม่หายอีกเหรอพี่
มันบั๊กเว้ยตอนเนี้ยมันบั๊กเว้ยปัญหาคือมันเอาออกไม่ได้เว้ย คือมัน เกมแม่งบั๊กอะมันเหมือนกับว่าจังหวะที่กำลังทำอยู่อะมันคงจังหวะชนกันหรือเปล่าวะหรือว่ายังไงวะไม่รู้ว่าแบบมันบั๊กอะมันไม่ยอมหายไป แล้วมันก็ติดอยู่ในมือแล้วมันก็หยิบอะไรใส่ไม่ได้ยกเว้นของที่จะเป็น quest อะสามารถหยิบได้ ของใน quest อะไรเงี้ยได้
นี่ไงพี่ฉันฉันรู้สึกไม่ปลอดภัยพี่เรียบร้อยพี่ไอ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 ้นี่แม่งไม่มีตำรวจขอต่อก่อนเรียบร้อยโกโจต่อคนนี้เออแม่ง เออลูกค้าให้จมดินนะลูกค้าเดินเดินดีๆครับเดินดีๆเดินดีๆ
จมดินไม่ว่าวาร์ปหายไปไม่ได้
ร้านร้านเราไม่แคบ
เอาละขอให้มีวันที่ดีงาม
แมวใครวะนะแม่งเป็นสไปเดอร์แมนเลย
พล็อตเรื่องคล้ายๆเดิมนะหวังว่าผู้จัดการจะ เพิ่มเงินเดือนเขาคงจะเพิ่มให้เราแหละมาทำงานวันแรกทำงานวันเดียว
พี่เห็นตังค์ตังค์นี้ไหมพี่เราทุบตังค์นี้ไหมพี่เราทุบตังค์นี้ไปไหมพี่เราทุบตังค์นี้ไปไหม
แจ้งผู้จัดการเพิ่มเงินเดือน ใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็น อ้าวอ้าวอ้าว
อืม
อ้าว อ้าวเป็นลมเหรออ้าวอ้าว อ้าวอ้าววิ่งวิ่งมาเออ
อืม
อาการหนักแล้วลูกค้า ดูดนั่นน่ะดูดนั่นน่ะอย่าไม่สั่งเมาอะ
ดูเติมตัวไหนมาลูกค้าตัวตัวไหนมาครับ
อะไรอะ อะไรก็ไม่รู้ พูดแทบตายสุดท้ายไม่มีภาษาไทยหวานเจี๊ยบ
เฮ้ยพี่เขาบอกว่าเขาชนคนเสื้อแดงมาพี่
เฮ้ย
อุ้ย
แต่ฉันรับประกันได้ว่า
เขาบอกว่าเขาอยู่ตรงแดงตัด
ฉันไม่รู้จักเขา เอ้ย นายแน่ใจเหรอ จริงๆอาจจะรู้จักนายก็ได้
ไปไปเก็บไปตอนนี้พี่พี่เอาตังค์เลยพี่เอาตังค์ใส่คอเคาน์เตอร์ให้หน่อย
นะครับมาเช็ดน้ำ เช็ดน้ำเนี่ยแล้วเองเห็นอะเองเห็นเองเห็นในมือพี่ไหมว่ามันมีเงินกับไม้กวาดแปลงร่างรวมกัน
เฮ้ย เช็ดน้ำไม่ได้พี่
เองดูดิว่ามันบั๊กเนี่ย
อ่าใช่
เกมมันบั๊กแล้ว ถือทั้งเงินทั้งไม้กวาดพร้อมกันอะกลายเป็นไม้กวาดทิ่มเงินเนี่ย จะบ้าน้อง
ไปพี่
แล้วประเด็นคือเองเองไม่บั๊กเลยเหรอ
แล้วสรุป ผมไม่บักเลยพี่ผมผมทำได้ปกติไหนไหมพี่ไม่กวาดผมหายไปแล้ว
ผมนี่ยังเหลือทุกอย่างเลยครับ เหลือทั้ง แผ่นแป้งทั้ง สารพัดอะ
เอ
มาแล้ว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 
อตำรวจมาพี่ ปิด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 เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเซฟตำรวจหน่อยพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แล้วมันบักเคี้ยอะไรลักหนาเนี่ยโอ้
เฮ้ยเดินทะลุประตูโดยไม่ต้องเปิดกูจะบ้า
เชี่ยตำรวจเมืองนี้แม่งบ้าจัดเลย
เอาแล้วว่าเอ้ยสำเร็จ quest ด้วยได้รับได้รับเหรียญด้วย ได้รับเหรียญตาด้วยแบบนี้
เออ เออเออเออ
อือหือเขาได้รับรายงานว่ามีอะไรแปลกๆเกิดขึ้นแถวนี้
เออเออ ไป
อือหือแล้วไงต่อครับ
ไม่พี่กิตพี่กิตพี่กิตจำได้ไหมพี่พี่พี่จำไหมเกม A E I O U มันเป็นความลับนะพี่ทำไมคนมันถึงเข้ามาซื้อซื้อซื้อนี้เราได้วะพี่ตำรวจมาได้ไงเนี่ยมันต้องมาจับพวกเราไม่ใช่เหรอพี่ถ้าถ้าเป็นในเกม
อืมก็ใช่ก็ใช่แต่บอกแล้วว่าเกมเนี้ยมันทำมาสมจริงสุดๆ <laughs> เอาจริงป่ะ ถ้าเกมนี้สมจริงอ่ะบอกเลยนะเกมโกโกวาที่เคยเล่นไปอ่ะสมจริงกว่าแบบยังเห็นได้ชัดอ่ะ โกโกวาเที่ยงคืนยังสมจริงกว่าแบบยังเห็นได้ชัดเลยนะครับ
ตอนวิกฤตมี map นะพี่ที่มันเล่นหมากเก็บได้พี่ผมโคตรชอบเลยพี่ map ที่เล่นหมากเก็บได้เฟี้ยวมากเลย
อ๋อเขาต้องการรังผึ้งกลมเองลองเองลองแป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่ขอลองเอารังผึ้งกลมอันเนี้ยได้ปะวะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมเอาตังค์เองก็ได้พี่เดี๋ยวผมเอาตังค์เองก็ได้
เฮ้ย ถ้าเกิดสมมติพี่เอาเงินสดที่ค้างอยู่อะใส่ได้ไหมใส่ได้
เฮ้ย
อ้าวนั่นไงว่าแล้วเห็นไหม แม่งบั๊กอ่ะเนี่ยแล้วแม่งต้องหยิบรังผึ้งกลมมันหยิบเออดีหยิบเลยเต็มตัวแล้วตอนเนี้ยรังผึ้งพี่อะ
เออ พี่ก็พี่ก็เผาดิพี่พี่ก็เผาดิ
เออ
พี่ก็เผาแล้วพี่ก็เอาไปใส่กล่อง
ได้ไหม
ใส่กล่องอ่ะใส่กล่องพี่เอาไปใส่กล่อง
ได้วะ ขอบคุณ ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ปลอดภัย
พี่กินดูพี่กินดูพี่กินดู
เฮ้ย
กินดูดูดูโกลเดอร์เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วแล้วแล้วไฟไม่หายเว้ย
ตัวใหม่
อุ้ยผมว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนซ่าจริงๆแล้วแหละ อยู่ในทุกๆที่ของแมปจริงๆจะบอกว่ามีลูกค้าอยู่คนหนึ่งหน้าตาแบบเนี้ยก็คือไอ้คนที่ชื่อว่าคนร่ำรวยอ่ะก็คือพี่แกเนี่ยแหละในเกมเนี้ยก็คือตัวพี่แกในเกมเนี้ย คือไอ้คนร่ำรวยนั่นแหละที่มาหาเราแล้วก็บอกว่าไฟไหม้ร้านอ่ะ ตลก เฮ้ยอันนี้แหละหน้ากาก ปกติอะร้านก็ธรรมดานะมีเปลือกกงเปลือกกล้วยไว้ให้ลื่นเล่นไม่มีอะไรหรอก ไอ้รอบนี้ไม่ลื่นว่ะ
ไหนพี่โชว์ดิ
เฮ้ยไม่ลื่นว่ะปกติปกติต้องลื่นเนาะ
พี่โชว์ดิมัน
นี่ไม่ลื่นเว้ย
ไอพี่เขาบอกว่าให้เอาอันนี้ไปแช่เย็นพี่
เอาละเว้ย เฮ้ยเอาแล้วเจอกันแล้วครับนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้วไม่ประเด็นก่อน ไม่ไม่สงสัยก่อนว่าเองเข้ามาได้ยังไง อันเนี้ยประตูก็ไม่มีเนี่ย
พี่
เองเข้ามาได้ยังไง ประตูก็ไม่มี ฉันจะซื้อรังผึ้งที่ฉันต้องการ การก็ทำทำไมไม่มาซื้อข้างหน้าไม่เข้าใจเหตุผล โอ้ยร้อยสี่สิบเก้าดอลลาร์ว้าว
พี่กินกินตังลูกค้าแพงจังวะพี่ฮะ พี่กินตังลูกค้าแพงจังวะ
ประมาณแก่ที่ไม่มีบ้าน อ๋อแต่เราจะให้สำหรับคนแก่ที่ไม่มีบ้านเหรอคุณก็ยังต้องจ่าย
เหี้ย
อ๋อเขาขอฟรีเหรอ เพราะว่าเขาบอกว่าเขาเป็นคนแก่ที่ไร้บ้านเขาขอฟรีได้ไหมร้อยสี่สิบเก้าบาทจะบ้าไงร้อยสี่สิบเก้าบาทที่ไหนร้อยสี่สิบเก้าดอลลาร์แพง มันแพงมากแล้วคุณจะต้องเสียใจ <laughs> ถ้าเราถ้าสมมติในความเป็นจริงอะครับเราให้ของเขาฟรีอะเราก็โดนไล่ออกจากที่ทำงานนะอ่าเรียบร้อยแล้วคุณจะต้องเสียใจ อ่ามาดิมาดิอ่ะดิรู้เรื่องเอาไปไง
เออ
มาดิ
ตบตุกตบน้ำแตกไอ้สัตว์
เอ่อหน้าขมำไปดิครับหน้าขมำไปดินะแอคเหรอ
น้ำแตก
หน้าขมำนะครับอ้าวเฮ้ย
เหี้ยไม่ใช้เกียรติคาถาคาถาวาวะพี่ไม่ไปไปไป
ไปละ บอกแล้วครับน้องอันนี้ไม่ได้คาที่นะครับคามุย ตอนแรกมันตอนแรกมันคาที่ก่อนแล้วมันก็คามุยอ๋อมันตกใจมันเห็นปืนมันคงลื่นหรือแบบว่าเฮ้ยปืนอะไรเงี้ย ตกใจนะโอ้ปืนพกร้อยยี่สิบเก้า Robux เจริญพรละ
นี่นี่เป็นคนคนนี้คนนี้เดินมาเอาพี่ไม่ไม่มีรถไม่มีรถบ้านโจรไงเข้าใจ
เออ คนนี้น่าจะทรงเดียวกับ บอกเหตุการณ์ว่า เฮ้พบเห็นคนอยู่บริเวณใกล้เคียงอะไรเงี้ยเออประมาณนั้น
เออผมว่าประมาณนี้อะพี่เออเฮ้ยพี่เกียร์ปิดประตู
เอ้ยไม่ได้ปิดน้องพี่อยู่ข้างนอกใจเย็นปิดประตูแล้วพี่ด้วย ไปคุณลูกค้าเสื้อเหลืองผมทำความสะอาดห้องน้ำให้คุณแล้วเพราะเมื่อกี้ลูกค้าคนนี้เขาเข้ามาแจ้งว่าห้องน้ำเราไม่สะอาดนะเราไปทำความสะอาดให้เขาแล้วไปได้เลย ห้องน้ำคุณสะอาดแล้วแต่ระวังนะครับเมื่อกี้มีคนโรคจิตเสื้อแดงในห้องน้ำระวังมันแอบส่องก้นคุณ
พี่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 ปั๊ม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 คนพี่ปั๊มคนพี่ปั๊มหัวลูกค้าหน่อย
ระวังมันแอบส่องก้นคุณนะครับ ฉันควรนำอุปกรณ์ทำความสะอาดกลับมาตอนนี้ ก็ที่ถืออยู่ในมือนี่ไง เสียงอะไร
เฮ้ย
รถชนตรงนี้รถชนครับ รถชนใช่ไหม
เย็ดแม่
น่าเห็นปะเอาอีกแล้วรถชนเนี่ยตรงเดิมไอ้วิ่งไล่ว่ะรอบนี้วิ่งไล่ชัวร์จำได้
เป็นไงครับ
คุณมันคือปีศาจ <laughs> ผมน่ะนะไอ้แล้วลูกค้าเสื้อเหลืองไปไหนอะ
ไอ้เหี้ยลูกค้าเย็นไอ้สัตว์
โอ้แต่ละคน
ลูกค้าไม่
วิ่งไปที่ร้านค้า เอ้าก็อยู่อยู่แล้วปะวะ เราต้องโทรหาตำรวจเหรอ ไม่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 ฉันต้องโทรหาฟอนต์แมน เพราะฉันคือผู้เล่นศูนย์ศูนย์หนึ่งเดี๋ยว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 ไปไปมามาเรากลายเป็นผู้เล่นศูนย์ศูนย์หนึ่ง เหรอ อ๋อฟอนต์แมนคือผู้เล่นศูนย์ศูนย์หนึ่ง
เอออะไรวะเนี่ยโอ้
ปกติต้องปกติอ่ะมันต้องโทรหาตำรวจใช่ไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันโทรหาศูนย์ศูนย์หนึ่ง
โคตรเหี้ยเลยว่ะ
แทนที่จะเป็นตำรวจโทรหาฟอนต์แมนเพื่ออะไรก็ไม่รู้ จะให้ฟอนต์แมนมาจัดการเนี่ยนะจะบ้า เออ
เฮ้ยเขาบอก F B I F A T พี่
โอ้แฟต ที่แปลว่าอ้วน โอเคเข้าใจแล้ว
ผมว่าเราเราซ่อนในร้านไงพี่เราถ้าเขาจะสร้างเกมไม่มาผมว่าซ่อนในร้านดีกว่า
โอเคไม่ถ้าเขาให้ซ่อนนะใช่เราต้องซ่อนในร้านเพราะว่าครั้งนั้นอะเราเคยลองซ่อนในห้องน้ำแล้วสรุปมันตามไปได้ ต้องซ่อนในร้านปกติเราคิดเราจะคิดในใจว่าเฮ้ยต้องซ่อนในในร้านใช่ไหมจะได้ปลอดภัย เอ้ยต้องซ่อนในห้องน้ำจะได้ปลอดภัยจริงไม่ใช่ต้องซ่อนในร้าน ปลอดภัยสุด
เฮ้ยแจ้งประกาศใหม่พี่
เอาแล้ว ไม่ได้ไม่ดีแม่งตัดไฟไว้ก่อนตรงนี้
ไอ้เหี้ยโจรชัดๆเลยนี่หว่ามึงเป็นโจรได้ไงวะหนอ
คิดว่าเองได้เวลาวิ่งกลับร้านนี่ไง แต่วันนี้ไม่ไกลไม่ไกลไม่ไกล ฉันเห็นเขาแต่ฉันรู้ว่าเขาอยู่ใกล้อ๋อฉันไม่เห็นเขาแต่ฉันรู้ได้เลยว่าเขาอยู่แถวนี้ เราควรจะอยู่ในร้าน
พี่รู้ว่า
หรือซ่อนในห้องน้ำนั่นไงมันให้เราเลือกครับ ในนี้ในนี้ในนี้นี้ผมเคยเลือกแล้วในห้องน้ำผมรู้ โดนแตกตอกแน่นอน
รอดดีๆเลยพี่ถ้าถ้าถ้าไม่รอดถ้าไม่รอดก็แค่นั่งชักว่าว
สิบเก้าสิบเจ็ดสิบหกเดี๋ยวเรามาลุ้นเลยนะยังไงก็รอดในร้านอะเพราะว่ามันมีที่แอบเยอะตอนแรกเมื่อก่อนเราคิดว่าอยู่ในร้านแล้วมันจะอันตรายใช่ไหมเพราะแบบเดี๋ยวมันเข้ามาในร้านจริงไม่ใช่อยู่ในร้านดีที่สุดอยู่ในห้องน้ำอันตรายครับโดนมันตอก สี่ สามครับ สองครับเห็นไหมครับเรารอ้ดชีวิตครับนี่แล้วก็
เย
ตำรวจเข้ามาช่วยเราได้ทันเวลาพอดี
ดีมากมันคือเกมที่ดี
จบครับคลิปนี้ ได้แค่นี้แหละทุกคนเนี่ยแหละ อะไรนะเขาเรียกนะแมงกะพรุนเที่ยงคืนมีแค่นี้แหละครับ